ครับ
ดีจริงป่าวะมีแต่คนเชียร์
จริงกูว่าดีนะวันนั้นกูลองของเฮียเบียร์กูว่าเด้งดี
อ๋อที่พี่เบียร์ใส่เลยอะ
เออแต่เฮียเบียร์ว่าเขาขายไปแล้วเขารอซื้อคัต3เขาบอกคัต3ดีกว่าแต่กูว่าคัต3มันเป็น ZoomX อะแบงค์ มันเป็นรองเท้าวิ่งอะ
ขายไปแล้วนี่ไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาจะรอซื้อคู่ใหม่
มึงแต่กูดูทรงแล้วเหมือนแข่ง เหรอ
กูลองแล้ววันนั้นเฮียเบียร์มาลองเนี่ยกูถึงหาอยู่หาที่ถูกๆอยู่
ดูทรงแล้วแข่งกับโป๊ก
แต่ว่าไม่เจอ ไม่ก็ซื้อจามาใส่เล่นเรื่อง
จ้าคือ
จาหนึ่ง ที่พี่ใช้ใส่
ตอนเนี้ย
ไหนวะที่ใช้เล็กที่ใช้เล็กอะ ไปไหนวะ
มาเกียใช่ป่ะ
เออ
7,000นะ ที่พิเศษ
สีอะไรวะ7,000
อ้าวเขาบอกกูมา
สีแฟนทอมเนี่ยนะ
เหมือนรองเท้า เหมือนรองเท้าเที่ยวเลย
แฟนทอมเนี่ยนะ7,000แบงค์
อ้าว โม้กูอ่ะ
ไม่แน่หรอกถ้าซื้อพรุ่งนี้
อ๋อเหรอ เฮียอัดอยู่
เพราะว่า เขาได้ไว ไหนวะวันนั้นกูยังเห็นอยู่เลย ใช่ไหม
เออ 7,000
แอปไนกี้
เหรอ นี่เหมือนรองเท้าเที่ยวเลย
เบอร์12
เหมือน
ไซส์กูเนี่ย
รองเท้าเที่ยวเลย สวยนะ
สวย จะใส่ดีไหมที่กูลองใส่เดินในบ้านน่ะ
ใส่ อืม
โอเคนะแน่นดีแต่ว่าใส่เล่นไม่รู้เพราะว่าระบบมันไม่มีเลยแบงค์
เหรอ เหรอ
ระบบเหมือนโคบี้มีซุ้มหน้าก้อนเดียวแล้วก็เป็น
เออ
EVA โฟม
ใส่แล้วแม่งโคตรเจ็บ เคยใส่อยู่ไอ้สัสเจ็บชิบหาย เจ็บเข่าด้วยประเด็น
คัด2ด้วยน่าใส่
เหรอ มีแอร์ปะแอร์หน้าแอร์หลัง
เป็นแอร์เต็มแผ่นแล้วก็เป็นแอร์ hexagon ตรงส้นอีกลูกหนึ่ง ดีกูว่าวันนั้นกูลองใส่ของไอเบียร์เดินเล่นอยู่ใช้ได้เด้งดี
ก็มันบอกว่า KD อะไรวะล่าสุดอ่ะ เออมันว่าดีอ่ะมีใครใส่บ้างมีตัวอย่างบ้าง
16มีพี่นูนใส่
ตอนเนี้ย
เออไม่ตอนในนี้ไม่มีแต่พี่นูนมี
เหมือนหนักเลยว่ะเห็นพี่นูนใส่ ทำไมกูดูรองเท้าสมัยใหม่มันหนัก
KD กู KD ไม่หนักนะ
เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดเออ
แต่กูใส่ฟิกเนี่ยไม่หนักจริง
แต่ถ้าฟิก5กับ4ว่า4น่าซื้อกว่า
เหรอ
ฟิก5ไม่น่าซื้อหรอก หรือไม่มึงก็รอ KD 16กันแหละลด
เท่าไหร่
แล้วแต่พี่นูนเขาได้มา3,500เอง
ก็ไม่แพงนี่
เปิดตัวเหี้ย4,000 กว่า
เหรอ มาจากไหนวะ3,500
ไม่รู้ร้านเป้ร้าน KU บาร์เนี่ยมาลด
เหรอ
แต่ไซออนเนี่ย กำลังจะไม่เคยลองว่ะไอ้เหี้ยแต่ถ้าเทียบกับไซออนสองนะ ไซออนสองแม่งแข็งชิบหาย ไซออนสามเลยไม่กล้าเชียร์
แต่ทรงสวยนะแต่ว่าเห็นมีคนบอกใส่แข่งใส่แข่ง
ไซออนสองหรือสาม
ที่ไม่รู้อะที่มันใส่อะ เนี่ยไอดีมใส่อะ
ปูม่าเหรอ
ไม่ใช่อีกอันดิสีม่วงอะที่มันซื้ออะ ซื้อตั้ง5,000 กว่าบาท
สีม่วงไงไอดีมันซื้อเมโล่ไม่ใช่เหรอ
เอาเมโล่เหรอ
เมโล่สีเขียว
เอาเหรอ
เฮ้ยเมโล่ก็ดีเมโล่วันนั้นเอาคุณนูมาใส่กระดิ่มเนี่ย แต่ว่ากูว่าพื้นมันในนี่ไปหน่อยมันสูงมันคอกแคกคอกแคก
เออ กูไม่เหมาะกับกูใส่ขาจะพลิกเอา กูใส่พวกนั้นไม่ได้
อ๋อถ้างั้นมึงก็ใส่คัดสองไม่ได้
เหรอ
สองพื้นสูง
เออไม่ได้ไม่ได้ขาพลิก
แต่ว่ามึงต้องเป็นคนที่ใส่พื้นบาง แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างนี้อะได้แต่ว่าบางไปต้องเป็นฟิก
ต้องเออ
ฟิกจะพอดี
ใช่
ฟิกก็ไม่สูงนะเว้ยแต่มันสูง
งั้นใส่คัดไม่ได้ ถ้างั้นตัวเลือกก็มีจาหนึ่งอะน่าใส่
ไม่ใช่อะไรแอร์แตก
ดูดิ มันหน้าแตกอะ
แตกเป็นรูเลย
เออก็มันก็แทงมาข้างนอกอย่างเงี้ย
ไงแล้วกูใส่ ปื้นมาก่อนอ่ะ
ก็แตก
แตก
อุ้ย ตึง
เหี้ยเสียวรัดกู แล้วไซออนสาม แต่ว่าไซออนสามดีกว่า ข้างหน้าเป็นสูง ตัวไฮเล็ก แต่ทรงสวยทรงเป็นทรงแบบ เท้าเรียวอย่างเงี้ย เออ คัดถ้าคัดมึงใส่ไม่ได้แน่นอน วิ่งแบบปลายเท้าอะ แล้วเสียหลัก
ไม่เลียนแบบท่าพิตี <laughs> การลงบอลอิสระ
นี่ไงไซออนพื้น ไอตัวเรามันเป็น ข้างหน้า พื้น ตัวแอร์เป็นอย่างนี้ เป็นแอร์แล้วก็ฟอร์มูล่า แค่นั้นเลยจบ ของมึงเป็น AirPods สองลูก ก็ดีก็พุ่งถ้าเทียบแล้วพุ่งกว่าตัวนี้ ถ้าเป็นแบบ ฟิกถ้าเป็นแบบนี้ ฟิกถ้าเป็น ไม่งั้นมึงต้องไปหาเลบอนวิทเนสเอ้ยเลบอน เน็ก ที่ซื้อมา ไซออน3เห็นแล้ว2 5 3ถ้าให้ไวอะที่ใช้อะต้องถามว่าน่าจะรู้
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
แต่มันเคยกูเคยเจออยู่4,400
เท่าไหร่นะ
พีค5ลดเหลือประมาณ3,000กว่าบาทเอ้ย2,000ต้องดู ดูในเว็บไม่ได้
ต้องไปแข่งคน
ไอ้บาง
โอ้ย
เออ
ตึง
อย่างในบอล20อ่ะตอนนี้แม่งของ
ค้างพี่เบลตึง
ไม่มีคนเล่น
อุ้ยหน้าตึง หน้าตึง
เท่าไหร่นะเอาคร่าวๆก็ได้
เดี๋ยวกูจำไม่ได้เออประมาณ3,000เออ2,900นี่ไง เก้า ถ้านี่2,900เฮ้ยเออแต่มันแพงกว่า ไซออน
รูปเดียวกัน
ไม่ใช่ระบบเดียวกันซูมหน้าระบบเดียวกันแต่พีคหลังอะไซออนเป็นฟอร์มูล่า ตัวนี้จะเด้งกว่าตัวนี้เป็นเทฟลอนธรรมดา ฮะ
ผ้า ของไอ้นี่เป็นผ้า
พีคเป็นผ้าไซออนไม่ใช่ผ้า
ไม่ได้
ก็รู้กูถึงว่า มีจาไหม มีจา
ผ้าไง
ก็จานหนึ่งไง
อ๋อที่พี่เหรอ
จานหนึ่ง
5,000
4,200จาแล้วสีเขียว
รูปจาน
สีไหนอะมึงเอาสีไหนอะ
รูปทรง
มึงเดินไปดูที่ใช้ไง
จาสวย
เฮ้ยแต่ทรงมันสวยทรงมันสวย
จาใช่ไหมจา
จาหนึ่งจาหนึ่ง
จาหนึ่งนี้ประมาณ
ตีไป4,500ไม่เกิน
4,500นะ
ใช่ พื้นบางหน้าผ้าไม่มีแล้ว
หน้าผ้าปะ
ผ้าจาเป็นผ้า
จาผ้าใช่ปะแต่ออนตาติกเลย
จา
เดี๋ยวปีห้ากับจา
แล้วก็มี
5,000 กว่าบาท
ตัวนี้ เน็กสีเขียว
บอลอะ
ผ้าไม่
ในบอลไม่อยากได้
ใช่5,500 4,000 4,500
เอาเนี่ยจาเนี่ยมันคือเป็นแอร์อะไรเป็นกันปะเป็นปีปะ
ถ้าระบบแอร์กูว่าปีระบบแอร์ดีกว่าแต่ setup โฟมจามันแน่น
แต่พื้นผ้ามัน
โอ้ย พี่ชัยเล็ก มาป้ายยายแบงค์หน่อย รองเท้า มันหาอยู่ มันหารองเท้าใหม่อยู่
ตอนนี้มันลดรามันจะลดราคา
แอร์แตกแอร์แตก ฟิกแอร์แตก ฟิกสี่แอร์ระเบิด ฮะฟิกสี่แอร์มันระเบิดไปแล้วหาคู่ใหม่อยู่
ก็ฟิกห้า ถ้าชอบฟิกก็ฟิกห้า
ไม่ได้แย่
เฮ้ยฟิกสี่กูยังดีอยู่
แต่ไม่ดีด
ฟิกสามแตก
แค่ไม่ดีดไม่มีแชมป์เพจตรงกลางมันไม่ดีดแค่นั้นแหละ
7,000เลยเหรอ
บ้า ไอ้เหี้ย ลดแล้วก็เหลือ3,000 กว่า นี่เขาเอาสีเขียวมาไม่มาอวดเพื่อน
หนักไหม หนักไหม
ไม่หนักไอ้บ้า โตเนี่ยขาย3,000 กว่าแทบจะไม่มีอะไร มีซูมก้อนเล็กๆตัวหนึ่ง แต่ตัวมัน balance มันดี
ตั้งเท้าไวเวลาเราสไลด์
เบาเบาสุดแล้ว
ถ้า
อารมณ์ไม่เหี้ย แต่โคบี้ก็ได้นะ โคบี้ก็ได้เตี้ยๆ
แต่
โคบี้อ่ะ
นี่พื้นหนากว่าโคบี้นะ
แอร์
โคบี้ แอร์
แอร์ก็
สี่เหลี่ยม
น้อยๆแต่รู้สึก
รู้สึกไม่หนักอ่ะเบา ฟิกเลย ชอบพี่เห็นหน้า
พี่เอจะเอาได้
เฮ้ย
พี่ว่า
เหมือนรองเท้าเลย
คือ ไอ้ ซูมมันดีใช่ไหมแต่เวลามันอยู่ในรองเท้าดูแล้ว
เหมือนรองเท้าเที่ยวเลย
ถ้ามันดีจริงพวกใส่กันแล้ว
พี่เหมือนรองเท้าเที่ยวเลย
ใช่ มันออกแบบใส่เที่ยวได้
รองเท้าเที่ยว
กูซื้อสีเขียวมาใส่เที่ยว
เหมือนรองเท้าเที่ยวเหมือนใส่เที่ยวมากกว่า
ตอนนี้เป็นปัญหาแล้วกูเห็นสีตัวจริงกูจะ
อ้าวเฮ้ยใส่เนี่ยใส่กับกางเกง ใส่กางเกง
ไม่รองเท้าดำผมมีเยอะ
ใส่กางเกงยีนนะเหมาะเลย นะ ทีนี้สวย
โอ้ยโดนแสง
แล้วพี่มีไอ้นี่แล้ว พี่มีไอ้นี่เลบอน
อ๋อไอ้เขียวนะ
พี่ก็เลยไม่เอาจ้าเขียว ไม่วอร์มแม่งเล่นเลย
ถ้าเหลือจาแล้วจากับฟีก
หน้ามันบีบนะพี่ว่าหน้าบีบนี่แบงค์ไม่ชอบหน้าบีบเนี่ย ใช่ แต่ว่าหน้ามันบีบทรงมันไม่เห็นแล้ว
ใช่ทรงมันไอ้นี่มากเลย
หน้าโคตรแหลม
นี่ไม่บีบ
คนบ้าอะไรตัวยังไง เขาเล็ก
พี่นะไม่บีบนะ
ไม่บีบ นี่หน้าปกติคือว่ามันไม่มีอะไรที่มาจะบีบเราไง คือมันไม่มีอะไรเลยเอางี้ มันเป็นเท้าเพียวๆ
มันเป็นรองเท้าง่ายๆแต่ balance ดี
พื้นมันดี
ถามว่ามีอะไรเด่นมากไหมไม่มีแต่มันใส่แล้วมัน
19
ครบอะ โอลี่ไง เฮ้ยดีนะ ดีนะ
ไม่รู้นะ
ปล่อยไปใช้ใส่สักเดือนสองเดือนแล้วก็มาดู
ดูแบบสบายอ่ะ
10นุ่มว่ะ
นี่เท่าไหร่
โอ้แพง คู่นี้ต้อง5,000 กว่าตอนนี้เหลือไม่เกิน5,000 4,000 ปลาย
ดีนะ
ไม่รู้
ไม่กูลาก
โอ้มันไม่ใส่ จา
พี่เบลทำอะไรครับ พี่เบลทำอะไรครับ
สันดานอย่างมึงนะ แบงค์เนี่ยจริงๆนะถ้าชอบอะไรเลย ที่ว่าแบงค์มันติดที่ซูมเพราะมันใช้มามันมีซูมมาตลอด มันไปใส่เล็กเจนอะแต่ที่
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวเลี้ยงออกไปเอง
ใส่ไงที่พี่บอยใส่ไงพี่ใส่สีเหลืองๆไอเนี่ยที่พี่บอยใส่อยู่เนี่ยแล้วไปใส่ตัวนี้ มันให้ครบทั้งซูมเทอร์โบหน้าแล้วก็ซูมข้างหลัง
โดดได้
บีบพุ่งเลย